นะครับมันก็เหมือนฟุตบอลนั่นแหละครับฟุตบอลใช่ไหมมันจะมีกองหน้าใช่ไหมมีกองกลางมีกองหลังใช่ไหมล่ะแล้วก็จะมีเซนเตอร์มีแบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วหรือจะมีกองเชียร์ครับหรือจะมีโค้ชครับในทางธุรกิจเนี่ยครับมันก็เหมือนฟุตบอลเลยครับฟุตบอลเนี่ยครับมันจะมีแนวหน้าใช่ไหมแนวหน้าเนี่ยคือคนที่ลงพื้นที่ครับลงพื้นที่ติดต่อกับลูกค้าครับซึ่งมันจะมีทั้งไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการตลาดฝ่าย Data Analytics ครับหรือจะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์อะไรพวกนี้ครับนี่ก็คือกองหน้าของธุรกิจครับส่วนลูกติดต่อกับลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็เปรียบเสมือนเป็นกองเชียร์ครับกองเชียร์ที่สนับสนุนให้บริษัทนี้ครับสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ครับส่วนกองกลางเนี่ยจะเป็นฝ่ายบริหารจัดการนะครับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ หรือฝ่ายทรัพยากรมนุษย์นะครับตรงนี้นี่ก็คือกองกลางครับที่คอยเป็นหน้าที่ในการเชื่อมกองหน้ากับกองหลังครับให้สามารถพยุงและประคองกันต่อไปข้างหน้าได้ครับส่วนกองหลังเนี่ยจะเป็นหน้าที่สาย support ครับ support เนี่ยครับให้แนวหน้าเนี่ยครับมีเงินที่มากพอก็คือฝ่ายการเงินครับที่คอยทำบัญชีรายรับรายจ่ายหรือว่าปัญหาต่างๆครับหนี้สินรุนรังครับในระบบส่วนโค้ชเนี่ยครับมันก็เปรียบเสมือนเป็นกุนซือของธุรกิจครับ